สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ
โอ้ยลมพัดแบบแรง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีนะครับและศาลแม่ตะเคียนโสระดานะจ๊ะ กับภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับกับป้ารองนะครับนำไข่นะครับมา
ทีละนัดค่ะ
ทีละนัดเนาะ ทีละนัดจะเอาเย ให้ยายจำลองมาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่ปาริจิต เจ้าปู่ปาริจิต
ปาริจิต
แล้วก็แม่โสระพีเพื่อนมาขอลาภขอโชคนำเจ้า
สรพี
แล้วก็ขอให้เพื่อนสมหวัง
ค่ะขอให้การเรียนขอ
ขอให้การเรียนทำกิจการใดๆก็ขอให้บรรลุแล้วก็ขอให้ ครอบครัวเจ้าอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้าแล้วก็ขอให้สมหวัง ในสิ่งที่เจ้าอยากสมหวังเด้อค่ะวันนี้ ยายจำลองก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าแม่โสระพีเจ้าปู่ปาริจิตขอให้ท่านรับรู้รับฟัง รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายจำลองมาขอนะคะ สาธุ ไปเจ้าว่าดู เจ้าก็ว่าแน่
บอกแล้วบอกแล้ว ว่าวแล้วว่าวแล้วว่าวในใจแล้วว่าวโลด ค่ะว่าวโลด
และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครอง
ฝากยูทูบเบอร์ด้วย
ยูทูบเบอร์แล้วก็ครอบครัวลุงพลป้าแตน
ค่ะ
แล้วก็ คนในหมู่บ้านกกอกขอให้ท่านจงคุ้มครองและปกป้องด้วยเถิด
สาธุสาธุ
มีไก่9 ตัวบอก
มีไก่6 ตัว
มีไก่6 ตัวมี
มีไข่90 ฟองมีพวงมาลัย 1ถาดค่ะ
ไข่ มีพวงมาลัยเอามาตามสัญญานะคะ
ตามสัญญานะคะขอให้
ขอให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้า
ขอให้คุณธีรนัทประสบสำเร็จ
ความสำเร็จการเรียน
ค่ะ การเรียนการงานทุกเรื่องค่ะ
การงานทุกเรื่องทุกอะไรก็ขอให้สมหวังค่ะ
ค่ะค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สา ธุสาธุสาธุ
ตอนนี้เราก็ต้องนั่งรอทูบหมดต่อไป
ไม่นั่งรอก็ได้
เข้านิกกี้ไว้ ไม่นิกกี้
ผมไม่เอาดอกเนาะ
เป็นการไหว้ขอพร
เดี๋ยวนิกกี้มา
เนาะ นิกกี้จะเอาเหรอ
เสร็จแล้วนะครับเนาะ
เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าให้ก็ได้
นั่งเฝ้าไว้ก่อนเดี๋ยวนิกกี้มา
เพราะว่าผมเดี๋ยว
เดี๋ยว
นัดกับคุณยาย
ผมจะเสสัง
เสียสั่งไง
จำลองนะครับก็
พอเสร็จงานนี้แล้วนะคะก็จะเอาไก่ให้ พี่ตูมตามหนึ่งตัว
ลุงจิมมี่หนึ่ง
ยายจะ ลุงจิมมี่ไม่มี
โอ้
มีป้ารองสองตัวเดี๋ยว
โอ้ไปแล้วครับผมไปแล้วไม่มีขนม
ไปแล้วเดี๋ยวลุงจิมมี่ได้ไข่ลุงจิมมี่ได้ไข่เดี๋ยวก็แล้วก็ลุงสองตัวลุงพลสองตัวช่างจ่อยสองตัวค่ะช่างจ่อยสองตัว
อยากกินครับผม อะไรอยู่ในกล่องนะ อะไรอยู่ในกล่องนะไก่หรือเป็ด
ไก่ค่ะ ไก่
เหรอเอางั้น
ย่างค่ะ ค่ะ ไก่ย่างค่ะ
ก็ผมกินกับลูกชายผมก็ได้หรอก
อันนี้คือมาขอพรเหรอครับพี่
ค่ะ ค่ะขอพรค่ะให้
ขอพรโดยให้ป้ารองเป็นคนขอให้เ
กับลูกชายก็ได้
ใช่ค่ะให้ป้าลองเป็นคนแพ้ป้าลองเคาะของ
ป็นตัวแทน อ๋อป้ารองจะตีฆ้องนะจ๊ะ
ค่ะ ตีฆ้องให้ดังๆค่ะตีฆ้องให้ดังๆ
อ่ะเดี๋ยวป้าแป๊บนึง อ่ะ
โอ้ยอันนี้มันตกมาได้ทางไหนวะ
ครับตีโค้งนะฮะ
ฮะ
ตีฆ้องเอาเลิกกับ
ให้สำเร็จ
เออ
ไทยค่ะ
มาย
กาว
ตาม
ายเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ติดหลัง
หลุดกาวหลุดป้า
ประสงค์นั่นเองนะครับนะครับผม
นี่นะครับ
สาธุพร้อมกันครับ FC ครั
สาธุสาธุค่ะ
บ อนุโมทนาสาธุครับขอให้ครอบครัวของท่านนะครับประสบ
คุณพีรนัทค่ะ
สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างดังที่ปรารถนานะครับ โอ้โหสุดแรงเลย โอ้โห ว่าเป็นผู้สาวซ้ำหน่อยตีนี่
โอ้ สาธุสาธุแรงยังเยอะอยู่
สาธุ
สาธุสาธุนะครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
ลุงจิมมี่คุณพีรนัทบอกว่าให้ลุงจิมมี่ไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านฟรีนะคะ อย่าน้อยใจนะคะลุงจิม
<laughs> นะครับ
ไหนดูตรงไหน
มี่ นี่ค่ะ
เอาไลฟ์สดเหรอ
ออนไลน์ได้แล้วเหรอ
ไม่ค่ะ ส่งไลน์มาค่ะส่งไลน์
ส่งไลน์มาเลย
ส่งไลน์มา
เหรอ
โอ้โหด่วนมากเลยนะเนี่ย
กินคนเดียว10 ถ้วยเลยไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมคะ
<laughs>
โอ้ยเราครึ่งถ้วยนี่ก็พอแหงแล้ว
อ๋อครึ่งถ้วยเนาะครึ่งถ้วยเนาะ FC ที่ช่วยงานลุงพลนะคะใครที่ช่วยงานลุงพลไปทานได้นะคะ
เอา วันนี้ผมไม่ได้ช่วยเลย
อ๋อไม่ได้ช่วยลุงจิมมี่ก็ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
ผมไม่กินหรอกนะ
ถ้าใครไปช่วยก็ได้กินแหละ
เดี๋ยววันนี้กินข้าวกับไอ้
กะปลากระป๋องไปก่อนนะลุง
ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์
กินกับตับของนิกกี้ก็ได้หรอก
จิมนะ โอ้ น่าสงสารน่าสงสารจริงๆนะ
ผมมีกล้องนะผมมีกล้องนะผมมีกล้องนะ
เออผมมีกล้องนะอย่านะผมมีกล้องนะ
ผมมีกล้องนะ
อย่าผมฟ้องคุณได้นะอย่านะ
อย่านะผมมีกล้องนะผมมีกล้องนะ
อย่านะผมฟ้องคุณได้นะคุณอย่านะอย่านะผม
อย่านะ
โอ้โห
อย่าผมมีกล้องนะ
นะครับ adisorn sakonnakhon ครับ
มีกล้องอะไรกล้องอะไร
อ่ะ กล้องอะไรลุงจิม
กล้องอะไรครับลุง
มีกล้องนะผมมีกล้องนะผมไม่
อ่
กล้องอะไรลุงจิม
กลัวนะ
า
เดี๋ยวเราต้องนั่งเฮ้ยพี่
ไปลง
ฮะ
คลิปนี้มีชื่อว่าอะไรลูก
ยายยายติดคอ
<laughs>
ลงค่อยลงก็ได้แต่เล่นดี
ยาย ลุงจิมนิกกี้อยู่ไหนตอนเนี้ย
ฮะ
นิกกี้อยู่ใต้ถุน
อ๋อโอเคแล้วไป นิกกี้โดนกัดในเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อวานก็โดนครับ
เหรอ
โดนอยู่นู่นโดนลุมสองตัวอยู่
เมื่อวานก็โดนตรงนี้ เออทำไม
กาวแห้งหมดแล้ว
นิกกี้ข้ามไปเล่นฝั่งโน้น
เออโหเละมาเลยอาบน้ำให้รอบนึงแล้ววันนี้
เลยโดนเจ้าถิ่นกัด
อ๋อ
ก็เลยเป็น
สวัสดีคุณวาวานะครับ
ก็เลยเป็นสโลแกนเมื่อวาน
สาธุสาธุขอให้พระเจ้าถูกหวยเรื่อง
เหรอ จะไอ้นี่เปล่าตัวเป็นแผลเปล่าไม่รู้
สดินเดอะเวิร์นะครับผม
ยังไม่เห็นเลย
ไม่รู้ดูให้หน่อยเดี๋ยวพี่เด้อ
เออ
วันนี้ช่วยกันดูหน่อย
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ยังไม่เห็นหน้าเลยวันนี้ปกติจะไปที่ร้าน
คุณแอนดี้นะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการขอพรนะครับ นะฮะ FC นะครับให้ป้า
คุณธีรนัทนอร์เวย์
ธีรนัทนอร์เวย์ค่ะ
คุณพีรณัฐจากนอร์เวย์นะจ๊ะ
ค่ะพี่
ก็ให้ป้าลองขอ ให้แล้วนะครับ ผ่านคุณป้าลองนะจ๊ะ ตอนนี้ป้าลองก็กำลังจะเสี่ยงโชคนะครับ ไปเบิ่งป้าลองว่าป้าลองสิจับเลขอย่างนะครับ
ไม่ใช่ว่า
ตามมาที่พีชไปให้บ่าวหอมนะครับ
เดี๋ยวค่อยก็มีโชคแหละ
ป้าลองรีบจับ
ไปให้บ่าวหอม
ไม่ครับ
เอาไปให้บ่าวหอมโฆษณาขายด้วยเด้อบริษัทมาริพีชที่กำลังดูอยู่เด้อ
แต่ว่าค่อยซื้อแล้วหมดเงินตั้ง 300ตัวนี้ซื้อ
เอามาแทนผมเด้อ กล่อง หนึ่งผมไป
อืม
เลย
ให้บ่าวหอมเลย
มีอยู่ไหม69
นี่69
69
บ่าวหอมดูอยู่ไหมครับ
พี่ลองบอก
มีไหม
บอก
69
เบอร์โทรให้
นี่ไงป้านี่
ไหนโอ้เต็มเต็มเต็มนี่
69นี่ เต็ม เอาจักใบลา
แล้ว อ๋อเอาแล้วนี่
นี่
69 69 96เอาใบเดียว 69
นี่จะใส่ก็ใส่เนาะ
ครับ
ไว้พักเลย
เดี๋ยวอุดหนุนย่าก่อน
ครับ
เอาไหม
มาให้ติดแม่
ฮะ
เอาใบหนึ่งมา
ใครเชื่อ
เก้านั่นแหละ
ได้ยินไหม
บอหมดงบลงทุนไปหมดแล้ว
ติดผมนี่เอามา
ได้ยินไหมมีแต่ใช้กับใช้เนาะ
อืม ช่องใหญ่นะพี่ช่องใหญ่นะ
ลงทุนไปแล้วเมื่อเช้า
69ในตุมตาม
ลงทุนไปแล้วนะ การลงทุนคือความเสี่ยงนะครับ
ใบเดียวนะเห็นอยู่
เลขทะเบียนรถผมเมื่อวานเนี่ยเอาไปแหกโค้ง ตรงคลอง
ป้าลองหยิบมาแล้วนะจ๊ะ
ปลองมันจะออกแล้วนะปลอง
เศรษฐีใหม่จะอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ
ลอง จะเหมาเลยใช่ไหมครับ
ค่อยหยิบเอาค่อยซื้อเอง
เหมาเลยเหมาเลย
ครับ
ค่อยมีเงินเท่านี้
แม่
เหมาให้ลูกหน่อย
ค่อยซื้อตามนี้
ชัดไหม นี่
แม่เหมาใช่ไหม
แม่
ซื้อใบเดียวเอา
หนึ่งใบ
6 ล้านแล้วเจ้าจะว่ายังไงค่อยถือ
เอา
ก็จ่ายเด้เนาะ
ก็ดีสิ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาเงินให้ก่อนเด้อ
ก็ดีป้าก็จะได้มีตังค์
ที่เงินค่อย
ป้าลองจะได้มีตังค์
คุณแม่ซื้อเลขอะไร
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกอีกกลัวเคลื่อนอีก
ไม่บอกกลัวถูก
ดูเอา
ดูเอาป้าบอก
โอ้ขอบคุณคร
เสี่ยงัโชคนะคะ
บขอให้เฮงๆนะครับรวยๆ
หมายเลขไหนคะคุณยาย
ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ครับ
ขอชมเบิงแหน่ โอ้โห
คุ้มอีกแล้วเงินร้อยแลกเงินล้านอีก
786 369
ใครจะซื้อตามป้า
นี่
เลขข้างหน้านี่ก็แบงค์20เก็บได้วันนั้นอ่ะ
จำลองก็ จะซื้อตามป้าจำลองก็ซื้อไม่ทันแล้วครับตอนนี้
ครับ
แต่ถ้าว่าถูกนี่เสร็จเลยเด้อ
786
เสร็จ
ครับผม
เจ้าสิเสียใจเด้อคอยบอกแล้ว
แหม
ยังเหลือนี่มาเอาเลย
ไหนอยู่ไหน
บอกแล้วนะ
ที่บอก
ยัง
บอก
786
เหลือนะคะ
แล้ว ป้าลองบอกแล้วนะ
แต่ถ้าว่าออกตามที่ยายเจ็บหนักนะถ้าใครไม่ซื้อ
เจ็บหนักแน่
786นี่อยากได้เด้เลขทะเบียนรถเลย
นี่
เจ็บหนักแน่
เนี่ยนะ
ก้อนนี้นะ
786
อ๋อนี่นะจ๊ะ
มันหมดแล้ว
โอ้
นะเลขข้างหน้ามันไม่ 86มันหมดแล้ว
ข้างหน้ามันไม่ซ้ำแต่ว่าค่อยได้คนเดียวโอเค
ใช่มันหาซ้ำยากข้างหน้า
ข้างหลังก็ได้
อืม
อันนี้ก็ได้นี่เอาเลย
ลืมไหม
คุณยายชี้ทางรั้วให้แล้วนะตูมตาม
อยากได้ใบนี้เด้
ป้าคำใสอยากกินแตงโมไหม
อยากได้ก็เอา
ครับเดี๋ยวผมซื้อต่อ
ผมมีแตงโมอยู่ลูกหนึ่งกิน
เอา
จริงเหรอครับให้ผมจริงเหรอครับ
เอา
เอาเลยซื้อต่อมา
ทำไมถาม
ตาสิรับแหละตา
ป้าขายต่อทันทีนะครับตอนนี้
ป้าคำใส
ขายต่อ 110
แล้วนะคะ
เจ้าไม่มีเงินค่อยถ้าเจ้ามี
ร้อยละ 10 มีแล้วค่อยเอามาให้
นี่คุณยายจำลองให้
<laughs> นี่นะจ๊ะ
การขายต่อกันแล้ว
เอามา
ขายต่อนะครับ
นะคะ
จะไปซื้อใหม่
นะครับ มอบบุญต่อนะครับ
ซื้อใหม่อ้าว หยังเนาะ
ใจสปอร์ตสอย่างเอาถูก
จ่ายด่วน
ถ้าเจ้าถูก6 ล้านนะเจ้าก็มาฉลองในนี้
เดี๋ยวแบ่งให้ยายลอง
อืม
เท่าไหร่แบ่งยีรองเท่าไหร่
มาร่วมทำบุญที่นี่
แล้วแต่จะแบ่ง
นี่
100,000ไปเลยเสีย
ให้300,000ไปเลยยายลองน่ะ
อืม
ก็ค่อยเป็นคนจับ แล้วค่อยเป็นคนซื้อใจเงิน
นั่นแหละ
ไม่ได้ซื้อต่อหรอกเพราะเหมือน
ซื้อต่อ
เอาไหม
แม่จับให้
อืม
อันนี้รับโอนไหมนี่เขาจะซื้อได้นี่
รับครับรับ
มีใครจะซื้อไหมครับ
นี่ไง
786 ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ ลอตตารี่
เลยยายลองจะ
ซื้อ
หมดเวลาแล้ว
จับใหม่หนึ่งใบนะคะ
หมดแล้วเหรอ
ตอนนี้บ่ายโมง
แล้วครับ บ่ายสองชั่วโมงครึ่ง
ยังเหลืออยู่ในพะเยานี่
บ่ายโมง 35
เอาบอย FC เอาบอย
เอา
อ้าวเลขอะไรเอ่ย
ครับลงท้าย
นี่
นี่
เลขเดิมตัวเลข
เรื่องท้ายเลขเดิม
เก่า
891 169นะโอ้
จับใหม่แล้วนะจ๊ะ
คนอะไรเนี่ย
เลขนั้นนะตุ้มตามให้
ยเมื่อวานก็จุดธูป
อ่ะคนขายอยู่ไหน
แล้ว
ครับ
เลขนั้นให้ตูมตามไปนะคะ
เขาอยากได้เบอร์คนขาย
ให้ตุ้มตามเอาเลย
ไหน
080
นะครับ
ได้ยินไหมครับ
080
971
นี่นะครับ อยู่กับป้ารองนะครับกับ
5233 add ไลน์มาครับ
การ ลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองเลยจ้า
เหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่งเอาไหมเอาไหม
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ